ณค่ำคืนหนึ่งที่พระจันทร์เต็มดวงส่องแสงระยิบระยับลงบนพื้นน้ำทะเลอ่าวไทยอันกว้างใหญ่ คลื่นน้อยใหญ่ซัดสาดกระทบฝั่งแผ่วเบาที่หาดทรายขาวละเอียดของเมืองใต้ ดินแดนที่ลมทะเลพัดเอากลิ่นหอมเย็นชื่นใจของดอกลีลาวดีมาพร้อมกับเรื่องเล่าเก่าแก่ที่เล่าขานกันมารุ่นต่อรุ่น เรื่องราวของนางเงือกเมืองใต้ผู้พิทักษ์แห่งท้องทะเล เล่ากันว่า การครั้งหนึ่งนานมาแล้วในห้วงลึกของอ่าวไทยที่ซึ่งประการังหลากสีสันเบ่งบานราวกับสวนใต้สมุทรและฝูงปลาแหวกว่ายอย่างอิสระมีเผ่าพันธุ์ลึกลับอาศัยอยู่ พวกเขามีร่างครึ่งคนครึ่งปลางดงามราวเทพธิดาหนึ่งในนั้นคือนางเงือกนามว่ามณีมัสยา ดวงตาของเธอเป็นประกายสีครามดุจน้ำทะเลลึก ผมยาวสลวยสีสาหร่ายทะเลและมีหางที่เปล่งประกายสีรุ้งยามต้องแสงอาทิตย์ มณีมัสยาไม่เหมือนเงือกตนอื่นเธอมีจิตใจเมตตาและผูกพันกับผู้คนบนฝั่ง ครั้งหนึ่งชาวประมงคนหนึ่งนามว่านายพรานผู้มักจะออกเรือหาเลี้ยงชีพด้วยความซื่อสัตย์ได้ประสบพายุใหญ่กลางทะเลเรือของเขากำลังจะล่มและชีวิตของเขากำลังจะดับสิ้น มณีมัสยาได้ยินเสียงเรียกของความทุกข์ระทม เธอแหวกว่ายฝ่าคลื่นลมที่โหมกระหน่ำเข้าไปช่วยเหลือนายพรานไว้ได้ทันท่วงทีโดยใช้หางอันทรงพลังพยุงเรือของเขาให้กลับเข้าฝั่งได้อย่างปลอดภัย ตั้งแต่นั้นมาเรื่องราวของนางเงือกผู้มีเมตตาก็เล่าขานกันปากต่อปากในหมู่ชาวประมง พวกเขาเชื่อว่ามณีมัสยาคือผู้พิทักษ์แห่งอ่าวไทยใครก็ตามที่เคารพและไม่ทำลายท้องทะเลจะได้รับพรจากเธอในการออกหาปลาและจะปลอดภัยจากเพศภัยในทะเล แต่ก็มีบางคราวที่มนุษย์ละโมบมักง่ายเข้าไปทำลายทรัพยากรทางทะเลจับปลาด้วยวิธีที่โหดร้ายหรือทำลายปะการังมณีมัสยาจะแสดงอิทธิฤทธิ์ให้เห็นเธออาจจะเนรมิตให้เกิดคลื่นลมแรงยามออกเรือหรือทำให้ปลาไม่ติดตาข่ายเพื่อเป็นการลงโทษและเตือนสติให้ผู้คนตระหนักถึงความสำคัญของการรักษาสมดุลของธรรมชาติ ทุกปีเมื่อถึงช่วงเทศกาลลอยกระทงชาวประมงและผู้คนแถบเมืองใต้จะนำกระทงที่ตกแต่งอย่างสวยงามไปลอยลงสู่ทะเลไม่เพียงเพื่อขอพรจากพระแม่คงคาแต่ยังรวมถึงการแสดงความเคารพและขอบคุณต่อมณีมัสยาผู้เป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์และผู้พิทักษ์แห่งอ่าวไทย ตำนานของมณีมัสยายังคงเล่าขานกันมาจนถึงทุกวันนี้ เป็นเครื่องย้ำเตือนให้ผู้คนตระหนักถึงความสัมพันธ์อันแนบแน่นระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ และยืนยันว่าใต้ผืนน้ำสีครามของอ่าวไทย ยังคงมีเรื่องราวอันน่าอัศจรรย์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองดูแล ให้ท้องทะเลยังคงงดงามและอุดมสมบูรณ์สืบไป